วัตถุดิบสำคัญของการปรุงอาหารที่หลายคนอาจจะหลงลืมไป ก็คือเรื่องของบรรยากาศ คอนเซปต์ร้าน Chef's Table ของผมเกิดขึ้นมาได้ เพราะผมอยากให้ทุกคนได้รับความรู้สึกเหมือนกับทานข้าวที่บ้าน นอกจากมื้ออาหารที่ดีที่สุด ผมสามารถการันตีได้เลยว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้รับจากบ้านหลังนี้ ก็คือความคิดสร้างสรรค์ที่ผมได้บรรจุเอาไว้ในจานไม่แพ้ความอร่อย การทำอาหารของผมก็เหมือนการเล่าเรื่อง เวลาที่คิดเมนู ผมต้องเขียนเลยว่าจานนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้าง รสสัมผัสจะมีกี่แบบ รสชาติจะออกมาแบบไหน และพระเอกของผมในจานนี้จะเป็นใคร การที่ผมเลือกนำเสนอตัวตนผ่านอาหารแนว French Italian เพราะทุกครั้งที่ผมได้ทำมัน มีสิ่งที่เรียกว่า Magic Touch เกิดขึ้นเสมอ ผมพิถีพิถันและใส่ใจในทุกขั้นตอน เพราะผมอยากให้ลูกค้า appreciate กับสิ่งที่ผมทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำนั้นล้วนมาจากตัวตนของผมทั้งสิ้น ตั้งแต่การจัดโต๊ะในห้องอาหาร จนถึงการเลือกใช้อุปกรณ์หน้าเตา ทุกอย่างต้องสื่อสารไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด เพราะมันสำคัญต่อเรื่องที่ผมกำลังจะเล่า จริงอยู่ที่บรรยากาศอาจจะไม่ได้มีผลต่อรสชาติอาหารในจานโดยตรง แต่มันช่วยเติมเต็มประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้ สำหรับผม บรรยากาศจึงเปรียบเสมือนรสสัมผัสที่เข้ามาช่วยทำให้การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อนั้นวิเศษยิ่งขึ้น